ต้อก็มาถึงจุดเห็ดแล้วนะคะทุกคนค่ะ ต้อมาถึงจุดเห็ดให้ทุกคนแล้วก็เก็บเห็ดให้ทุกคนม่วนไปนำกันเนาะจ้า อุ้ย ตัดมันเห็ดผิดทาง ช่วงนี้ต้อก็ได้อ่านคอมเมนต์อยู่เนาะค่ะพี่น้อง อ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนแนะนำต้อนะจ้า แนะนำในการว่าคลิปต้อดีบ่ดี คลิปต้อเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ต้อก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แนะนำเข้ามา ที่ให้ความเห็นเข้ามา ต้อก็สิได้ฮู้เนาะค่ะว่า ถ้า FC บ่แนะนำมา ต้อก็บ่ฮู้ ในจุดหนึ่งที่แบบว่า ถ้าถ่ายไกลไปหน่อยก็สิบ่ฟีนเนาะค่ะ ก็สิบ่เห็นดอกเห็ดฟีน แต่บาง FC ก็บอกว่าภาพมันเป็นสีจางๆ นะคะ ภาพบ่เขียว มอดบ่เขียว บ่งามจั่งซี้นะคะ ต้อก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้า คันไอ้ตรงนี้ แต่ว่าคำว่าไอ้เก็บไกลนี่ บางครั้งต้อก็อยากให้เห็นบรรยากาศเนาะค่ะ ต้ออยากให้เห็นบรรยากาศจุดอื่นนำเนาะค่ะ บ่แม่นแต่สิเห็นมือต้อนะจ๊ะ บางครั้งก็อยากให้เห็นบรรยากาศอื่นนำ ก็บางทีก็เห็ดหลายสิก็ตั้งกล้องไว้ไกลเนาะค่ะ ก็สิมัวแต่ไอ้นั่นแต่กล้องมันก็สิ ต้อก็อยากได้เห็ดนำเนาะค่ะพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศหลายๆ ต้อก็เข้าใจ FC อยู่ค่ะ แต่ว่าต้อก็ขอเห็นบรรยากาศหลายๆ จุดให้ FC ดูเนาะค่ะ บางครั้งก็ดูแต่มือเก็บงอกๆๆๆ มันก็คือเก่าแหมพี่น้อง มันก็คือแบบว่า เอ้ย เอาคลิปเก่าลงบ่นอจั่งซี้นะคะ มันก็บ่แม่นเด้ค่ะ เพราะบางทีต้อก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดแบบเดียวเดิมแบบเดิมนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่บางครั้งก็อยากให้พี่น้องเห็นนำว่า เออ ตรงนี้มันเป็นจุดใหม่นะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นจุดใหม่จ้า แต่ละ ต้อก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่แนะนำเข้ามาเนาะจ้า ส่วนสีกล้องนี่ต้อก็บ่ฮู้อีหลีเนาะค่ะ เว้นเสียจากต้อสิซื้อกล้องใหม่ เอาแบบอย่างดีสุดๆ นะคะ แต่ต้อก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องค่ะ บอกตรงๆ นะคะ บ่มีเงินซื้อกล้องใหม่ค่ะ ก็สิใช้อันเก่าจนกว่ามันสิฮ้างก่อนเนาะค่ะ ใช้อันเก่าจนกว่ากล้องสิฮ้างก่อน ต้อจั่งสิซื้อใหม่ได้เนาะค่ะ ก็ขออนุญาต FC ทนดูไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สีมันจืดก็ได้เนาะจ้า ป่านี่ต้อก็เคยมารอบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ มาก่อนสิกลับเมืองไทยล่ะค่ะ เป็นป่าที่ก่อนกลับเมืองไทยนะคะ ป่านี้ ป่าสุดท้ายที่ต้อกลับเมืองไทยเก็บ <coughs> ขออนุญาตค่ะ ต้อเก็บป่านี่ เป็นป่าสุดท้ายแล้วต้อก็ได้กลับเมืองไทยด่วนเนาะค่ะ นี่ต้อก็ย้อนกลับมาเก็บอีกเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ย้อนกลับมาอีก เขาก็ยังเป็นช่วงที่เห็ดออกหลายคือเก่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกงามเลย เพราะว่าต้อเก็บไปวันนั้น พอเก็บเห็ดป่านี่เสร็จเรียบร้อย ต้อก็ได้เห็นแม่ต้อบ่สำบาย เพราะตอนกดกลับไปจากบ้าน กลับไปจากป่าแล้วต้อ ตกกลางคืนมาต้อก็เลยดูกล้องเห็นแม่นะคะ คือป่านี้แหละค่ะ เป็นป่า ต่อไปนี้ป่านี้ก็จะเป็นป่าความทรงจำของต้อนะคะ ทุกคน ป่าความทรงจำที่ต้อแบบว่า นะคะ ค่ะ <laughs> นะคะ ค่ะ พูดไม่ออก มันก็เป็นอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง กล้องต้อก็เป็นมัวๆ อีหลีเนาะจ้ะ ขออนุญาตนะคะ เช็ดกล้องแป๊บนึง อันนี้เห็ดดำไหมคะ ตอนนี้มันบานแล้ว เพราะว่าตอนนั้นต้อบ่ได้เอาปลา ตอนมันทันได้บานเนาะค่ะ มาเห็นข้างนั่นอยู่ นี่ค่ะ เป็นเห็ดดำบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ต้อสิให้เบิ่ง แต่เป็นปีลุนสิได้มาเอาเนาะค่ะ คันเป็นปีลุนก็สิ คันเป็นเห็ดดำปีลุนสิมาเอาเนาะค่ะ คันมันออกเนาะค่ะ ก็คิดว่าใช่อยู่ดอกค่ะ ที่มาดามบ้านนาที่เพิ่นเคยเก็บไปกิน นี่ค่ะ นะคะ อันเห็ดถืกแสงแดดพี่น้อง เห็ดถืกแสงแดดเพิ่นว่าอันนั้นทองคำจ้า ดูแน่ อ้าว ทองพี่น้องเอ้ย Ja. Okej, jag kommer. Jag ska komma. Okej. เห็ดมันเริ่มแห้งไหมคะพี่น้องคะ เห็ดเริ่มแห้งจ้ะ หลายอยู่แห้งๆ วันนี้หลังเลิกงานค่ะ ต้อก็มาเก็บเห็ดกับสามีเนาะค่ะ ฝนตกรินฟ้าครึ้มๆ แต่ว่าที่ต้อบอกว่าต้อมาเก็บกับสามีนี่ก็คือ พุ้นค่ะ มันขาวอากลากเต็มไปเบิดอยู่ค่ะเห็ด ต้อกับสามีก็สิแยกทางกันเนาะค่ะ แยกแบบว่า พอต้อลงรถปุ๊บ สามีต้อก็สิไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ ส่วนต้อก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง เอฟซีก็เลยบ่เห็นอันแฟนของต้อนะคะ บ่เห็นสามีต้อว่า เอ้า ไหนมานั่น ว่ามานำกันคือบ่เห็นโทมัสจั่งซี้นะ เพราะว่าลาว ต้อกับสามีบ่ค่อยได้ย่างไปนำกันเนาะจ้ะ ไปแยกกันไปคนละทางเนาะค่ะ โอ้ย ต้อเว้าขึ้นต้อก็ลืมสวัสดีเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ FC ทุกๆ ท่าน วันนี้เลิกงานค่ะ หลังเลิกงานเราก็มาลุยเก็บเห็ดกันเหมือนเดิมค่ะ ความหวังความฝัน ความหวังความฝันก็คือ หวังเก็บเห็ดได้เงินไปเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หาได้ก็ได้ไปอยู่ได้กินเนาะพี่น้องจ๋า เห็ดนะ กว่าจะหาป่าเจอแต่ละป่า มันก็ไม่ใช่ง่ายเนาะค่ะพี่น้อง มันก็หายากอยู่เนาะจ้า นี่ค่ะ ถอนเอา ถอนเอาลูกเนาะ ยามต้อรีบหลายก็ดึงเห็ดแตกเนาะค่ะ ยามหยุมจั่งซี้เห็ดก็แตกเนาะค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC ที่ดูแล้วบ่สวยบ่เจริญตาเนาะค่ะ แต่ก็จำเป็นแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอต้อก็สิมามัวซ่อนอยู่จั่งซี้ มันก็ได้อยู่ละ คันมันเห็ดเพิ่นโผล่ขึ้นจากดินเนาะค่ะ แต่ถ้าเห็ดบ่โผล่ขึ้นจากดินจั่งซี้ มันก็ต้องได้ล่าวหญ้าออกเนาะค่ะ ได้ล่าวหญ้าออก แตกแน่ก็ซ่างมันเถาะพี่น้องเอ้ย เอ้ย มื้อนี้แมงอันนี้มาหลายแท้ บินนั่น ถ้ามาตำใส่ตาเฮาแหม นี่ค่ะ หลังเลิกงาน มาหยาวเห็ดนำกันจ้ะ พี่น้องทางบ้านเฮาก็เป็น FC กันเบิ่งหลายหลาย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พี่น้องบ้านเฮาจ้า FC ทุกทิศทุกทางทั่วไทย ตอนนี้ต้อก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ เริ่มดีขึ้นแล้ว ทั้งจิตใจและร่างกายก็เริ่มกลับมาเนาะค่ะ คิดไปทางที่แบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเดินหน้านะคะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเดินหน้า นี่ค่ะ ต้องเก็บมาเป็นสายเลย อึบ เห็ดมันแห้งค่ะ ช่วงนี้มันฝนบ่ตกแฮงเนาะค่ะ ฝนบ่ตกมันก็เป็นแห้งแล้วค่ะ เห็ดแห้ง เพิ่นจ้ะ ไปทางพุ้นนำ เห็ดมันจะแห้ง พี่น้องที่เพิ่นได้มาเก็บเห็ด คือนั่นเฒ่าแก่เพิ่นเอามาสิเนาะค่ะ มีคนรับ มีคนการันตีมา ได้มาเก็บเห็ดก็เป็นบุญเนาะค่ะ ก็โชคดีของพี่น้องบ้านเฮา ที่มีโรงงานอยู่ใกล้ แล้วก็เพิ่นก็การันตีให้เฮามาเก็บเห็ดเนาะค่ะ ต้อก็อยากได้หลานมาอยู่ดอกค่ะพี่น้อง อยากให้ได้ญาติมาอยู่ดอก ต้อก็สิคุยกับเฒ่าแก่เพิ่นเนาะค่ะ จะขอคุยกับเฒ่าแก่เพิ่นว่า ขอให้ลูกๆหลานๆ ให้หลานมานำไว้บ่ ให้เพิ่นการันตีมาเก็บเห็ดนำได้บ่จ้ะ ต้อก็สิคุยอยู่ดอกค่ะ ก็คุยไว้แน่แล้วล่ะ พูดกับเพิ่นไว้แน่แล้วล่ะ เพิ่นก็ปีนี้มันหงทันได้เบิดหน้าเห็ดเนาะค่ะ ก็ทันได้คุยนั่นได้ แต่ถ้าปีหน้า ถ้าช่วงปีหน้าก็ลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใด ว่าเป็น คันเพิ่นการันตีมาให้ก็สิเป็นบุญเนาะค่ะ เป็นบุญ พอได้เอาพี่เอาน้องมานั่น หาอยู่หากินเนาะจ้ะ ก็ฝากชีวิตไว้กับผู้เพิ่นมาซื้อเห็ดแหมค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่าแก่เพิ่นมาซื้อเห็ด ฝากชีวิตไว้กับเพิ่นได้ คันเพิ่นเอามา เฮาก็สิ ลูกหลานต้อก็สิได้มาเนาะจ้ะ ต้อก็ลองคุยกับเพิ่นเบิ่งอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นบ่เคยมา ลูกหลานบ่เคยมาจักเทื่อหั้นนะคะ นั่นล่ะจ้ะ ก็ถ้าเลยหน้าหนาวก็จั่งสิฮู้เนาะค่ะ ว่าสิว่าจั่งใดอีกเทื่อหนึ่ง จั่งสิมีคำตอบให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า อยากให้ลูกหลานมาหาเก็บเห็ดนำกัน พอได้เงินไปใช้อยู่บ้าน มาจักเดือนสองเดือนก็ยังดี ดีกว่าบ่ได้มา มื้อนี้ก็บ่ได้เว้าเรื่องอีหยังมากมาย ก็เว้าเรื่องอยากได้ลูกหลานมาหาเก็บเห็ดเก็บหยังนำนี่แหละเนาะค่ะ อยู่ทางบ้านเฮามันก็หาอยู่หากินยากเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอทำไร่ทำนา คันมีอาชีพเสริมก็พอไค แต่บ่มีอาชีพเสริมนี่ก็ โอ้ย ลำบากอีหลี ต้อไปสัมผัสมาคักแล้ว บางตอนไปงานแม่นะคะ ต้องไปงานแม่ ต้อก็บ่ได้สัมผัสจั่งซี้มานานเนาะค่ะ บ่ได้สัมผัสแบบนี้มาโดน กลับยามใดต้อก็บ่ได้กลับบ้านสารคามเนาะค่ะ บ่ค่อยได้สัมผัสกับพี่น้องเพิ่นปานใด คันไปสิต้อก็ไปอยู่นำแม่ แล้วหรือว่ามาอยู่สัตหีบจั่งซี้นะจ๊ะ มาอยู่สัตหีบ แล้วก็ให้แม่มาหาอยู่สัตหีบ ก็บ่ได้ไปคลุกคลีลูกๆหลานๆ บัดนี้ได้ไปคลุกคลีกับเพิ่นคักพอแฮงแล้วค่ะ ได้ไปคลุกคลีกับลูกหลาน สัมผัสกับลูกหลานมันก็นั่นล่ะจ้ะ โอเค มันก็ต้องหาเตียมีวิธีซอยกันได้ก็สิซอย ก็ปรึกษาสามีอยู่ค่ะ ปรึกษาโทมัสทางนี้อยู่คือกัน ว่ามีวิธีใดบ่ที่สิเอาลูกเอาหลานมาหาอยู่หากินทางนี้ ยามหน้าเห็ดออกนะคะ ต้อก็สิปรึกษาเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้ะ ว่ามันสิมีวิธีใดบ่ โอเคเนาะค่ะ เอฟซีค่ะ เก็บเห็ดไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็หากินใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ ขับรถออกจากบ้าน แล้วก็อยู่แถวโรงงอกโรงงานนี่แหละค่ะ หากินแถวโรงงานนี่แหละจ้ะ มันมีเป็นป่าเห็ดเนาะ แถวโรงงานต้อก็อยู่ใกล้ๆแถวโนเวย์นี่แหละค่ะ บ่อยู่ไกลจากโนเวย์ดอกค่ะ ชายแดนโนเวย์ ป่าเห็ดหลายๆ เลิกงานมาปุ๊บต้อก็แวะเลยแถวโรงงานนะจ๊ะ ไคแน่มันอยู่ใกล้ป่าเห็ดอยู่โรงงานก็ได้ พอได้หากินได้มื้อละ 200 300 อยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมต่อ นี่นั่งทับ นั่งเต็งนั่งทับพี่น้องเอ้ย ที่รัก อู้ พี่น้อง เต็มอยู่จ้า อาจสิบ่ชัดเด้อค่ะ เพราะว่าแสงแดดเนาะค่ะ แสงแดด ต้อสิถอน ต้อกับเอาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาขากล้องเข้ามาอีกเหมือนเดิมค่ะ อลังการงานช้างอีกแล้วค่ะ เห็ด พุ้นจ้ะ สามีต้อตั้งถังไว้ ที่รัก Jag glömde som det är pinnar som ett telefon. Så vanligt. พี่จ้ะ ต้อก็สิพาย่างเบิ่งเนาะค่ะ ย่างเบิ่ง ต้อบ่ได้เอาอันไม้อันขาตั้งเข้ามา คือเก่าพี่น้องเอ้ย ต้อว่าแม่นต้อเอาเข้ามา แต่ว่าอัน พอต้อมาหาเบิ่ง เอ้า บ่ได้เอาเข้ามา มันอยู่อีกถังหนึ่ง เอ้ย ประจำเลย สิเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องเบิ่งแบบม่วนๆ ก็บ่ได้เบิ่ง เบิ่งแต่ตอนถอนเอาก็แล้วกันเนาะค่ะ ถอนกองไว้เนี่ย เบิ่งดอกเห็ดนะจ๊ะ อ่อนซ้อนแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเลยค่ะ กอนี้ เบิ่งกอนี้จ้ะ กอคักๆ กอแน่ๆ ต้อก็สิเป็นคน อู้ ขาขาด นี่แล้วบ่มาสิจั่งใดพุ้นน่ะพี่น้อง ถอนออกกอหนึ่ง กอเดียว ไปค่ะ อู้ ลุกขึ้นค่ะ อุ้ย สามีต้ออยู่ทางพุ้น พี่มุมหนึ่ง ต้อพาย่างไปเบิ่งมุมนี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งอวยกลับขึ้นมา อู้ ไป มาย่างไปนำกัน มุมนี้เป็นจั่งใดเนาะ มุมเนี่ย ต้อก็สิพาพี่น้องถอนไว้ซื่อ ขาตั้งบ่มี ขาตั้งกล้องบ่มีพี่น้องเอ้ย พี่ เบิ่งจ้ะ อึบ ไปค่ะ กลับคืนมาเบิ่งคุณชายเก็บ <laughs> สวัสดีครับ มี สวัสดีครับ Jag fick ใช่ ใช่ jag titta här. Det göra visa, visa. อุ้ย เลือดเต็มมือเลยค่ะ มีดปาดมือ ฟ้าวหลาย อุ้ย อีพอ
Det är blod, svett och tårar för att plocka mycket svamp.
เออ Kniv skär
Nej. Visst.
เบิ่งได้ค่ะ มีด ฟ้าวหลาย มีดปาดมือ พุ้นค่ะ เพิ่นเก็บอ่ะ อุ้ย
Jäklar,
อุ้ย Det göra klipp bort. Min man เอ้ย
Har du full din andra hink eller?
Ja, en hink full. อย่ามาญาด <laughs> เพิ่นว่าเจ้าเต็มแล้วติ เป็นอัน
Knäppa.
หิ้งเจ้าเต็มแล้วบ่ เต็มแล้วก็เลยว่า เต็ม อู้
Ja, det
Ja, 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 ja. เบิ่งจ้าเพิ่นเมีย เออ อุ้ย น่ากลัวแท้มือแหม น่ากลัว Läskigt.
Vadå?
Blod. เอ้ย
Det är normalt.
เออ <laughs> เพิ่นว่ามันเป็นปกติของเพิ่นค่ะ ที่เลือดแบบนี้ เพราะว่าเวลาเพิ่นทำงานก็ประจำอยู่แล้ว โอเคค่ะ ต้อสิไปตัดขาเห็ดของต้อเนาะจ้า บัดนี้ค่ะ เก็บกองไว้แล้วสิไปตัดขาเนาะจ้า Den inte för inte mycket, bara den.